เนาะ พี่น้อง พี่น้อง เอาข้าวสากมาให้พี่ดอกหน้ามื้อนี้พี่น้อง เอา
ให้กินเด้อเจ้าไฮ่เจ้านา ให้น้ำมาหา ให้ปลามาอยู่
อย่าให้แรงให้แห้งคักหลาย
อย่าให้แล้งให้แห้งคุณแม่โฆษก กินแล้วก็ดูแลอย่าให้หญ้าขึ้น <laughs> ให้แต่น้ำขึ้น
ไม่บ่เอาเท่ากายสิทธิ์บ่เอา ไม้เท้ากายสิทธิ์พี่น้อง <laughs> มากับหวานใจ เอา ข้าวสารมาให้พี่หลอกหน้า พี่น้อง เจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นสก นอ มื้อนี้ สากใหญ่เล่า งามบ่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้นี่เข้าผู้คาเนี่ย <laughs> คันนั่งลงนี่ท่วมหัวเล็บเลยพี่น้องนั่นเห็นบ่ นั่งลงท่วมหัวเลย เป็นไหนอ่ะ แรงโดนอ่ะ ดีใจหลายพี่น้อง เพิ่นเล่นเพิ่นห้อยมาให้ พอได้อเจาะเอแจะ นี่อเจาะเอแจะ เบิดปีซีศาสตร์พี่น้อง บ่ได้ยินเสียงเขียดจะน่าเนาะๆแน่ๆจักเถื่อ จักสิแรงซ้ำใดล่ะเนาะ เบิ่งพุ่น เบิ่งฟ้าพุ่น มืดอึมซึมอึมครึมยุ่นพี่น้อง อ้างบ่ตกมา เขากำลังอยากได้น้ำพี่น้องเอ้ย แต่งแปลงเอาเองบ่ได้เนาะ อาศัย ธรรมชาติพี่น้อง มากินเด้อ พูดนะ หมากผู้ก็มี มากินมาเคี่ยว กินข้าวกิน ปลาแล้วก็เคี่ยวหมากดูดยา กินแล้วก็เบิ่งแย่งข้าวน้ำ ให้มันงาม ได้หมากได้ห่วง หล่นคือหล่นค้างพุ่น ให้สิบบ้านซาหาบ้านลือ เฮ็ดน้อยๆกะได้หลาย <laughs> เนาะพี่น้อง นะ แต่พ่ออยู่พ่อกินนี่ละ บ่รู้คือกันจักไผตัด โอ้ยย่างไปน้ำเหล้าบ่ไหวดอกพี่น้อง สิ คอยอยู่นี่เด้อ ให้เล่าย่างผู้เดียวพี่น้อง ย่างเล่าย่างไปส่งผู้เดียว <laughs> ผู้ข้าก็สิทาอยู่นี่ละ ก็ลิ้นพอมีแมวมีแมวมานี่ละ แล้วมื้อเช้านี่ โอ้ย มีเปรี้ยวมีอัน ข้าวอาหารหวานข้าวมีครบเบิด กินให้อิ่มหนำสำราญ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เริ่มเริ่มสิ ใส่เหล็กในแล้วเด้พี่น้องโดนเนาะจังว่านั่นละ ถ้าน้ำฝน บ่ได้ถ้าน้ำเขื่อน ยืนเทิง คันไห้คันแท้คันหน้ากะ พอเพียงแอวพุ่นละพี่น้อง ทางก็ปิดไปเบิด เตรียมแล้วทางก็ได้ โอ้ได้กินบ่โซภาละ แสบจมูกเจ็ดเลย เมื่อเช้านี่ก็ มายามเบิ่งบ่วงก็เม็ดเอ่งติ่งพี่น้อง บ่หมานคือเก่า ฟันเหียฟันห้อยเหรอ เขาเอิ้นว่าแขวยิงเนาะ ที่จึงนึงเพิ่นเบิ่นว่าหมา <laughs> แขวหมา หลุดรอดแล้ว หากินอันใดก็บ่หมานพี่น้อง พุ่นล่ะจึงพึ่งอยู่พุ่น เป็นตาสะอ่อนบ่ ไปเด้อหวานใจ บ่วง <laughs> เออ เจ้าอย่าไปถึกบ่วงเลยนะ สำ ใจสำนึกถึกพุ่นเด้อนะ สำบ่วงอันพันจิตบุตรเด้อ ของนางมโนลา นกหนูบ่ถึกถึก อ้อยกะงามพี่น้อง อ้อยกะจึงพึ่งอยู่พุ่น พี่ฟ้าก็โอน โยนพี่น้อง อ้างบ่หยดบ่โยน ลงใส่ <laughs> เนาะ เอาหอดมือหอดเว้นเพิ่นก็สิตกสิห้อยให้แล้วแหม ก็สิพอได้อยากได้กิน น้ำพี่น้ำน้องอยู่ดอกว่า บ่กล้าปาทิ่มดอกเนาะพี่น้อง อึดก็กินข้าว มีก็กินข้าว อยู่เล่าดอกอังสางพุ่นละ เดี๋ยวนี้ก็ทนแรงเอาก่อนพี่น้องเอ้ย สากมาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าน้ำเพิ่น ด้ามปี หลังจากที่เศร้าเฮ็ดมาโดนพี่น้อง เป็นสิบปีเพิ่นได้พี่น้อง ผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า เลยปีนี้เลยทำท่าเต้นก็เจาะ <laughs> มาบันทึกเลยพี่น้อง เต้นเข้ามาก็ถึกเลย ถึกแหวคันลงเลย มาเด้อ เจ้าให้เจ้าหน้าเอ้ย พาลูกพาเต่าพาหลานพาเลนหล่อนมากิน หวานกินข้าวเด้อ กินหมาก สูบยา พูดกัน พูดนะผลไม้กามี ปลาดุกไง หวานบักฟักทอง บักสมโอโอ้ยว่าเราเปรี้ยวปาก คนใกล้ท้องใกล้ใส่ มากินให้อิ่มหนำสำราญ บ่วงแปดหลังก็ซ้ำว่าใส่ลวด ว่ามันเอาตะขั้นมาสักไว้พี่น้อง เพิ่นลุยหันบ่ หยุดหยุดยายาลุย เจ้าโปรดถอนกำลังนะบัดนี้ มีน้ำขังแล้วพี่น้อง เขาพุทธขาเศร้าตายแล้ว บ่ทั่วให้กะสร้างเถาะขอให้มีจังสี่เถาะ แต่นี่ฮอดเดือนสิบเอ็ดเนี่ย ขอจะให้มีไว้จังสี่เถาะเนาะ ไปหวานใจ ลูก หลานสิคอย ไปพี่น้อง พาอวยพากลับ เอาห่อเข่ามาส่งแล้วก็สิกลับ หลานเขาเอาไม้ด่างมาส่งพี่น้อง ได้สี บุรีรัมย์ หลานเอามาส่ง ห้าพันห้าพี่น้อง มวนกบเลย <laughs> เป็นไดบ้าน ซื้อมาหาพันหาสีบุรีรัมย์พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ให้พี่ให้น้องเบิ้งสีเข่าผู้ขาสัก สุดยอด แห่งความเขียว เขียวหัวน้ำในกะละมังพี่น้อง <laughs> โมเมนเขียวตะขาวเขียวหัวน้ำในกะมัง น้ำ จับ แมงซ่อนจิ้งหรีดพี่น้อง บ่ได้ความ เลยขึ้นสีเขียว ลิ้นคอยลิ้นแห้งกะลิ้นมา บ่ว่าดอกผู้ขา ว่าตะลิ้นตะห้อยมาให้ กำลังแหล่ขึ้นเพราะปันข้ามพี่น้อง บ่ได้เอารองเท้าบูทมานำ มือรุ่นสียาง วัดความสูง เขาพ่อได้เข้าเกณฑ์บ่ พ่อได้เกณฑ์บ่ทหาร <laughs> หรือสิรอดเข่งปัดบ่ ไล่ศาสตร์ทหารมันต้องอกผายไหลพึงพุ่นตัว เตี้ยมันจันอยู่มันจะไปเป็นทหารได้เด้อ เตี้ยเตี้ยแต่ว่าหังลบ ไพ่ดีแท้เด้อพี่น้อง ลบมองได้ มิดจริงๆเด้ โอ้ย หวานใจเพิ่นนางลงเบิงพุ่นพี่น้องเห็นตะคอ เห็นตะคอกอดอ <laughs> เห็นตะคอบ่ ว่าเขาเปียงว่าเขาเจ้าของมองจังใด พุ่นน่ะ บ่แม่นเว้าโพดเด้ผู้ขา ลื่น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  เห็นตะข้อก็ดอพุ่น โอ้ยบัดนี้แหงหายหอดหัวยิงติ่ง ทายให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ละ สมมาภาควร คลิปหน้าจังพอกันไหมพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งให้ดังๆเพื่อเป็นพลัง เติมให้กับคนทำคลิปเนาะพี่น้อง ก็สิได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ละมือเฮ็ดอีหยังไปได้อันใดมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง อ้าวสมมาพระควรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอกันซ้ำนี่ คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง อยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงสุขุสุขคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้รวยขอให้รวยสุขีสุขขังมีตังใส่สุขุสุขคนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ